ค่ะสำหรับรายการชิงแชมป์ TOYOTA PREMIER CUP ในวันพรุ่งนี้นะคะ ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับอันบิเร็กซ์ นิงาตะนะคะ บอลเตะ 6:30 นะคะ พรุ่งนี้ ตั๋วไม่มีเลขที่นั่งนะคะ ก็อยากเรียนแฟนบอลว่าโดยปกติแล้วเนี่ยรายการนี้เราจะชิงแชมป์กันที่สนามศุภชลาศัยซึ่งจะไม่มีเลขที่นั่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคราวนี้ย้ายมาจัดที่สนามไอโมบายฝ่ายจัดการแข่งขันก็พิมพ์ตั๋วแบบไม่มีเลขที่นั่งแต่ว่าจะจัดเป็นโซนประตูทางเข้าเป็นโซนต่างๆ เช่นโซน E1 ก็เข้าประตู E1 E2 นะคะ N1 N2 นะคะ ก็อยากกลับเรียนแฟนบอลว่าใครมีตั๋วแล้วอยากได้ที่นั่งดีๆ เห็นชัดๆ ก็ต้องรีบเข้ามาในสนามก่อน ใครเข้ามานั่งก่อน ก็เลือกที่นั่งได้ก่อนนะคะ ก็อยากกลับเรียนแฟนบอลไว้ พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ มาเชียร์ให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้แชมป์แรกของปีนี้นะคะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
แชมป์สองเราโอเล่ คือแชมป์สองเรา